น้องกวางเพิ่งเรียนจบ
เย้
น่าอยากจะไปเรียนต่อละสิ ประเทศไหนดีนะ เนเธอร์แลนด์ อังกฤษ เอางง งง งงเข้าไป งง อ่างง
ช่วยด้วย
ไปเนเธอร์แลนด์กับผมครับ
ไปอังกฤษก็ดีนะครับ
อย่าลืมนะคะสำหรับผู้ที่สนใจไปเรียนต่อที่ประเทศเนเธอร์แลนด์และอังกฤษมาพบกันที่งานนี้ค่ะ ชั้น หก สยามดิสคัฟเวอรี่ลานกิจกรรมหน้ามาดามทุสโซค่ะ
โทรเลย ศูนย์สอง หกห้าแปด ศูนย์เจ็ดสามศูนย์